คันนี้เป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าท้าชนรถป้ายแดงได้เลยนะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยเครดิตดีเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% ย้ำ 2.59% แบบไม่ดาวน์ด้วยนะ สวัสดีครับกลับพบผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับรถ TOYOTA COROLLA CROSS นะครับคันนี้เป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าท้าชน รถป้ายแดงได้เลยนะ เป็นรถปี 2023 นะครับมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ 19,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันได้เลย คันนี้เป็นรถ TOYOTA CROSS ปี 2023 นะครับ เป็นรุ่น 1.8 SPORT นะครับผม คันนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะ ไม่ใช่ตัวไฮบริด เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน คันนี้ผมบอกเลยว่าสดสดร้อนๆเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยใครที่กำลังมองหารถ TOYOTA CROSS อยู่อยากให้ดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพราะ กล้าที่จะท้าชนกับรถป้ายแดงไปเลยนะครับผมหรือถ้าใครอยากได้รถสวยๆไปใช้งานคันนี้ตอบโจทย์นะ ไมล์น้อยประวัติศูนย์มีนะครับ warranty ศูนย์เหลือครบนะครับและที่สำคัญราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากๆ ดอกเบี้ยก็ถูกสุดๆเลย โครงสร้างการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไม้ใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนอื่นๆเพิ่มเติมกันนะครับผมอ่ะตามมอสมาได้เลยในส่วนของด้านข้างนะครับเริ่มจากล้อนะครับคันนี้เป็นล้อ Bridgestone นะครับผมได้มาเลยเปลี่ยนยางมาปี 22 นะครับเป็นยางใหม่นะครับผมนี่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless แล้วเนาะตัวนี้ถึงเป็นรุ่นเบนซินล้วนแต่ออปชันก็ได้มาเต็มนะครับเบาะหนังภายในดำทุกอย่างนะครับไม่มีชำรุดฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างโครงสร้างเดิมรายละเอียดตัวรถเนี่ยเดิมๆ standard หน้าจอได้มาเป็นแบบ 10 นิ้วเลยนะครับกว้างมากๆใหญ่มากๆ พื้นที่ในส่วนห้องสัมภาระด้านหลังอ่ะในส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับตัวรถเนี่ยก็เป็นรถในสไตล์ของ Toyota อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะนั่งสะดวกสบายนะครับมีฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับผมและเป็นรถที่สามารถใช้เป็น Daily Use เป็นเดินทางไกลหรือในเมืองทุกอย่างได้หมดเลย และ TOYOTA CROSS นะครับยังเป็นรถที่ดีไซน์ที่ต้องบอกเลยว่าสวยนะดีไซน์ด้านหน้าด้านหลังนี่ลงตัวสุดๆเลยนะครับ ชื่อรุ่นก็จะมีโลโก้ Toyota Corolla แล้วก็ Cross นะครับผมคันนี้รถศูนย์มือเดียวป้ายแดงจัดสภาพแบบนี้นะครับกล้าที่จะการันตีให้ลูกค้าเลยว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอใหม่เม็ดอาร์คมาร์ค QC อยู่ครบนะครับฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างเดิมๆคันนี้เป็นรถมือ 2 ที่สภาพใหม่สุดๆและที่สำคัญนะครับราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นย้ำ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวรถแบบนี้มาพร้อมกับดอกเบี้ยเครดิตดีเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% ย้ำ 2.59% แบบไม่ดาวน์ด้วยนะอ่ะ ถูกใจหรือยังครับแบบไม่ดาวน์ด้วยฟรีดาวน์ด้วยดอกเบี้ย 2.59 ราคา 699 แม่เลขสวยจริงๆนะครับถ้าสนใจติดต่อหาผมโดยตรงได้เลย 064-962-939 หรือติดต่อทุกช่องทางที่เป็นของบริษัทเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น @btperfectcar Line Official YouTube หรือแม้แต่เพจ Facebook นะครับผมสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car และรถ TOYOTA COROLLA CROSS 1.8 SPORT คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ